รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ PPTV HD ช่อง 36 เสนอรายการ
อัสสลามมุอะลัยกุม
ขึ้นตัวหนังสือวิถีชีวิต ขึ้นตัวหนังสือวัฒนธรรม ขึ้นตัวหนังสือศิลปะ ขึ้นตัวหนังสือศาสนา ขึ้นตัวหนังสือสังคมพหุวัฒนธรรม ภาพชายหาดนราธาจังหวัดนราธิวาส ภาพมุมสูงเห็นเรือกำลังแล่น พิธีกรก้มศีรษะและเงยหน้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอัสสลามมูอาลัยกุม ซึ่งเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาสัมผัสถึงวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม และศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งมุสลิมสายกลางทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดีในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของทุกๆศาสนาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
คำขวัญจังหวัดนราธิวาส ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราทัศน์เพลินตา ปาโจตรึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทอง ลองกองหอมหวาน ภาพอนุสาวรีย์นกกระดาษสันติภาพ เปลี่ยนภาพ ผู้คนขับรถบนท้องถนน เปลี่ยนภาพ ดอกยี่โถสีชมพู ป้ายชื่อร้านขนมพื้นบ้าน ขึ้นตัวหนังสือชื่อตอน ขนมอาเกาะ บอกเล่าวิถีชีวิตผ่านขนมพื้นถิ่น
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กันที่ชุมชนบ้านยะกังตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่นี่เป็นตำนานของการทำขนมสูตรโบราณที่เรารู้จักกันว่าขนมอาเกาะขนมชนิดนี้นะคะ ถือเป็นขนมพื้นถิ่นแบบดั้งเดิม และในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ก็ได้มีการสืบทอดในการทำจนเป็นเอกลักษณ์ และเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมาย แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะ คือทำไมขนมชนิดนี้สามารถบอกเล่าเรื่องราวถึงความเป็นอยู่ชีวิตของผู้คน และที่สำคัญนะคะ สามารถเชื่อมโยงการอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างไร ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามรับชมกันค่ะ
ตัวอย่างช่วงต่อไป
ขนมอาเกาะนี่ขายดีที่สุด
การอยู่ในชุมชนแล้วเราก็ทำให้ผู้คนในชุมชนก็มีรายได้เพิ่ม
ก็มีความสุขค่ะเขาก็ได้มีตังค์เหลือ
อัสลามมูอาลัยกุม
ช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักกับขนมโบราณของชาวมุสลิมนะคะ อาหารหวานยอดนิยมในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ จากการบอกเล่านะคะ อาเกาะเพี้ยนมาจากคำว่าอาเกะที่แปลว่ายกขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวิธีการทำและสุดเด็ดที่ทำให้ขนมชนิดนี้มีความนิยมมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านขนมพื้นบ้านกันค่ะ
ภาพแสงแดดลอดผ่านต้นไม้ เปลี่ยนภาพบ้านที่ทำขนมพื้นบ้าน ขนมอาเกาะ ขนมเปียนา เปลี่ยนภาพขนมอาเกาะข้าวเหนียวแก้วบ้าบิ่นในจาน ราดน้ำสลัดลงบนผัก
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาที่บ้านหลังหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งวันนี้อาหารหลักๆนะครับขนมหลักๆบนโต๊ะที่วางอยู่ข้างหน้านี้ต้องบอกว่าหลากหลายเมนูจริงๆนะครับหลายเมนูนี้ผมไม่รู้จักนะครับซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเราจะมารู้จักพร้อมๆกันแต่ก่อนที่รู้จักกันขอให้ผมได้รับประทานก่อนนะครับเพราะผมหิวมากๆเลยทีเดียวนะครับเริ่มสลัดแขกนั่นเองนะครับซึ่งเห็นแล้วก็แบบว่ามันมีความหลากหลายของอาหารเช้าถ้าเรารับประทานไปแล้วเนี่ยครบเลยนะครับทั้งผักทั้งไข่มีครบทุกอย่างนะครับในจานของสลัดแขกเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยนี่เลยกุ้งทอดนะครับเป็นกุ้งทอดที่แห้งนะ กุ้งทอดที่แห้ง นะฟังเสียงได้เลย กรุบกรอบ อันนี้ไม่ใช่ความปลอมผม <laughs> นะครับกรุบกรอบมากเลยนะครับ พอดี อร่อยหมดทุกอย่างเลยมันยิ่งเราคลุกเคล้านะผมว่ามันจะทำให้ทุกอย่างมันรวมตัวกันนะครับแน่นอนเรื่องของขนมที่อย่างที่ผมได้คุยไปเมื่อสักครู่นะครับว่ามีหลากหลายเมนูเด็ดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมมั่นใจนะครับว่าหลายๆคนอาจจะคงไม่เคยเห็นเหมือนกันมาทานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มที่นี่เลยขอทานก่อนเลยครับ มันจะมีความกรอบสัมผัสแรกคือมีความกรอบ รสชาติเหมือน จะเป็นมะพร้าวอะครับแล้วมันไม่หวานมากนะมันเป็นหวานพอดีคือเหมาะมากสำหรับการทานเช้าๆนะครับพร้อมกับ อาจจะเป็นน้ำชากาแฟนะครับพร้อมๆกันไปนะครับนี่ พูดถึงก็มาเลย <laughs> พร้อมๆกันดูซิว่ามันจะได้ ลิ้มรสและสัมผัสได้ขนาดไหน คือมันจะตัดกันพอดีอะครับคือกาแฟมันก็มีรสความขมอยู่นิดนึงแล้วก็ขนมที่เราทานไปเนี่ยมันก็มีความหวานอยู่นิดนึงซึ่งจะไม่หวานเยอะนะผมว่าเหมาะมากเลยแบบคนที่รักสุขภาพนะครับ ไม่รู้จักเหมือนกันครับแต่ทานก่อนแล้วกันครับ <laughs> ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ไข่นำมาเลยครับรสชาติของไข่ ที่มีความหอมนะครับผสมกับความคือมันจะไม่มันเยอะนะครับแต่มันมีความอร่อยที่มันกลมกล่อมกันพอดีเลยนะครับ ทีนี้เราทานกัน ครบเมนูหมดแล้วแต่บางเมนูเนี่ยเรายังไม่รู้จักเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมารู้จักกันว่าแต่ละเมนูที่เราทานไปเนี่ยมีอะไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ภาพตู้อบขนมไฟฟ้าและมีขนมบ้าบิ่นใส่ถาดวางอยู่บนโต๊ะ เปลี่ยนภาพผู้หญิงกำลังตักน้ำกะทิชั่งขึ้นตัวหนังสือชื่อตอนขนมอาเกาะบอกเล่าวิถีชีวิตผ่านขนมพื้นถิ่น ผู้หญิงเทส่วนผสมลงแม่พิมพ์
หลังจากที่เรารับประทานขนมอร่อยๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนครับเราต้องมาทำความรู้จักนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำขนมอร่อยๆเชฟระดับจังหวัดของเราก็ว่าได้ในเรื่องของการทำขนมพื้นบ้านนะครับสวัสดีครับ พูดถึงเรื่องของการทำขนมพื้นบ้านเนี่ยนะครับอยากคือจริงๆแล้วเราทำมานานแล้วยังทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็ทำมานานก็20กว่าปีแล้วแต่คือจะเปลี่ยนเรื่อยๆไง
ครับ
คนนิยมกินก็เลยทำ
คือทำขนมอะไรทำ
ตลอด อาเกาะเมื่อก่อน
อ๋อฮะเกาะ
อาเกาะเพิ่งทำมา4 ปีเองค่ะก็คือขนมอาเกาะนี่ขายดีที่สุด
อืม ครับ
อ่าค่ะ
แล้วสูตรอะครับเราได้สูตรมาจากไหน
สูตร ก็มาจากก็ปู่ย่าตายายของเรา
อ๋อ จุดเด่นของเราอะขนมอาเกาะของเราคืออะไรอะครับ
คืออะไรคือกะทิค่ะกะทิมันจะข้นไข่เป็ด
อืม
เราจะไม่ใช้ไข่ไก่เพราะไข่เป็ดนี่มันจะแห้งแล้วก็นุ่มสูตรเราดั้งเดิมก็ใส่ตะไคร้คือไม่ให้คาวไข่อะแล้วก็ใส่แป้งใส่สุดท้ายแล้วก็แช่ให้10
อืม ครับ อืม อืม
นาทีให้แป้งเขาพองหน่อยแล้วก็ค่อยเอามาอบ
อืม พูดถึงเขาบอกว่าใส่ตะไคร้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะก็จะไม่คาวไง
อืม มันไม่รู้สึกถึงความคาวนะครับเหมือนแบบ
ค่ะ อ่า
คือถ้าไม่บอกว่าใส่ตะไคร้นี่ก็จะไม่รู้เลยอะครับ
คาวไม่รู้
ภาพผู้หญิงตักส่วนผสมใส่เหยือก ตักขนมที่อบเสร็จใส่ถาด เปลี่ยนภาพขนมอาก๊อในจาน
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าครับเรามีการดัดแปลงหรือว่ามีการพัฒนาอะไรบ้างเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ พัฒนา มีค่ะมีค่ะมีค่ะมีเขากะทิเราจะข้นกว่าแล้วก็ไข่นี่สมมุติเขาใส่อย่างน้ำตาลกิโลหนึ่ง
ครับ
กะทิกิโลหนึ่งไข่นั้นถ้วยหนึ่งแต่ก็เพิ่มไข่หน่อยค่ะเราจะให้นุ่มไง
อืม อืม อืม
เพิ่มประมาณ4 ลูกจริงๆเขาใส่ถ้วยหนึ่งใช่ไหมถ้วยหนึ่งประมาณ15
ครับ
ลูกแต่เราก็เพิ่มอีกประมาณ4 ลูก4 ฟองอ่ะ
อืม ครับ
อ่า
แล้วนอกจากขนมอาเกาะเรายังมีขนมอะไรบ้างครับเห็นมันมีเยอะเหลือเกิน
ใช่ ก็มีเปียนาเปียนานี่มันจะมาชุดกับอาเกาะค่ะ
ครับ
คือมันจะขายดีทั้งสองอย่างค่ะ
อืม
ขนมนี่คือลูกน้องเราจะขอเข้าทำงานเราก็เพิ่มขนมให้ลูกน้องเขามีงานทำไงจะมีเรื่อยๆนะถ้าลูกน้องเข้ามาอีกแล้วก็เพิ่มขนมอีกแต่กะเป็นคนช่างหมดคือกะเคยให้เขาแตกไข่เองคือก็ขนมก็ไม่เหมือนของเราไงกะก็เลยแตกไข่เองช่างอะไรเองทุกอย่างแค่เขาสมเอง
ครับ อืม ครับ จริงๆแล้วเขามีอาชีพหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีอาชีพหลักอยู่แล้ว
แล้วเหมือนกับมาช่วยกะแล้วทำให้เขามีอาชีพเสริมสร้างรายได้เขาเรารู้สึกยังไงครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่ในชุมชนแล้วเราก็ทำให้ผู้คนในชุมชนเขามีรายได้เพิ่ม
อืม เออค่ะค่ะ ก็มีความสุขค่ะเขาก็ได้มีตังค์เหลือ <chuckles>
<laughs> ในคำขนมพื้นบ้านของเราเนี่ยเราเริ่มเตรียมตั้งแต่กี่โมง
ค่ะ ค่ะ ตีสามตีสามครึ่งค่ะ
ตีสามครึ่ง
ค่ะตีสามครึ่งคือจะทำบ้าบิ่นก่อนแล้วก็เสร็จประมาณ6
อืม ครับ
โมงแล้วก็ต่อกับ
ครับ
อาเกาะแล้วก็เสร็จประมาณ10
อาเกาะ
โมงก็ต่อเปียนาต่อ
ปกติแล้วถ้าพูดถึงขนมอาเกาะของนราธิวาสเนี่ย จริงๆแล้วเป็นขนมที่เขาทานทุกวันหรือว่าใช้ในกิจกรรม
ค่ะ ไม่
สำคัญสำคัญ
ทานทุกวันถ้ากิจกรรมก็มีค่ะคืองานแต่งงาน
ครับ อืม
งานเมาลิดอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นแบบของ
ครับ
ฝากก็มีค่ะ
กะเลือกที่จะทำขนมดั้งเดิมซึ่งตอนนี้มันมีขนมที่มันหลากหลายคือจริงๆแล้วเป็นขนมมุสลิมถูกไหมฮะของส่วนใหญ่ที่กะทำใช่ไหมครับแต่ยังมีขนมพวกของชาวพุทธอะครับที่ทำพวก
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องหยิบต้องหยอดอะไรที่เราเห็นพวก
ค่ะค่ะค่ะทีนี้เขานิยมกินพวกนี้ค่ะ
อืม
คือเขานิยมกินพวกนี้คือขนมพวกนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนทำอ่ะเขาแบบเนี้ยไม่มีคนทำบางทีเขาก็คนหาดใหญ่คนไทยก็สั่งเราก็
ครับ อืม
ส่งรถตู้ไปก็มีค่ะ
คือทานทั้งคนมุสลิม
ค่ะ คนไทยก็ทาน
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักขนมพื้นบ้านของจังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะขนมอาเกาะกว่าจะได้มาสักหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับกรรมวิธีและก็สูตรดั้งเดิมของจังหวัดนราธิวาสนะครับผ่านทางร้านขนมพื้นบ้านที่นี่นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสขอบคุณมากเลยนะครับ
พิธีกรยกมือไหว้แขกรับเชิญ ภาพป้ายชื่อตลาดน้ำยะกังขนมร้อยปี ผู้คนมากมายเดิน ซื้อขนม กินขนมที่ตลาดน้ำ ผู้หญิงจัดขนมลงถาด ขนมบาตาบูโระ ขนมฝอยทองและหม้อแกง ผู้ชายซื้อขนมสายไหม เปลี่ยนภาพ ผู้หญิงถือขนมมาดูกาตง ผู้หญิงกำลังขายขนมครก เปลี่ยนภาพ ป้ายชื่อตลาดน้ำยะกัง ขนมร้อยปี
ช่วงนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำยะกังขนมร้อยปีนะครับซึ่งแน่นอนที่นี่มีขนมโบราณมากมายเลยทีเดียวและที่สำคัญเลยนะครับร้านขนมพื้นบ้านอยู่ที่นี่ด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าวันนี้จะมีลูกค้ามากขนาดไหนครับ
ภาพพิธีกรกำลังเดินตามหาร้านขนมพื้นบ้าน
เอ๊ะร้านอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องเดินตามหาก่อนอ้าวนี่ครับร้านอาเกาะนะครับเอ้าพอดีเลยสวัสดีครับ เดี๋ยวขอเข้าไปคุยข้างในดีกว่านะครับ กะมานานแล้วยังครับเนี่ย
ได้มาได้สักครู่หนึ่งแล้วค่ะ
วันนี้เรามีขนมอะไรบ้างอะครับ
มีขนมอาเกาะขนมดู สายไหมโบราณ
สายไหมโบราณ
ก็สลัด
สลัด
แขกก็มีหม้อแกงค่ะ ก็บ้าบิน
โอ้ ปกติเนี่ยกะเปิดกี่โมงยังไงอะครับ
ก็บ่ายโมงก็พร้อมแล้วค่ะ
คือเราจะขายทุกวันไหนบ้างเอ่ย
วันศุกร์วันเสาร์
ที่ผ่านมาลูกค้านี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะแต่ช่วงโควิดนี่ ก็ไม่ค่อยมีคนหน่อยค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นลูกค้าเดิมหรือว่าลูกค้าใหม่ยังไงครับ
ก็ทั้งเดิมทั้งใหม่ละค่ะ
ภาพป้ายรูปหลักกิโลตลาดน้ำยะกัง ขนมร้อยปี ผู้หญิงซื้อขนม ขนมหม้อแกง ขนมสายไหมสีชมพู
ก้าวมาขายที่ตลาดน้ำนี้นานแล้วยังครับ
นานแล้วค่ะ
ครับแล้ว
หลายปีแล้วหลายปี3 ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้กะทำอะไรครับก่อนที่จะมาช่วยกะเมาะขายขนม
อ๋อก็เย็บผ้า
อ๋อเย็บผ้าเหรอกะเมาะชวนมาหรือกะมาขาย
ค่ะ ไม่ทีแรก ก็มาช่วย
อ๋อมาช่วยกันใช่ไหมครับ
เพราะกามะไม่ว่างก็เลย
อ๋อ ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับกะด้วยใช่ไหมครับส่วนใหญ่สำหรับลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านเนี่ยจะมีทั้ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีครบไหมครับ
พุทธมีศาลามีชาวพุทธก็มีค่ะค่ะค่ะ
ชาวพุทธก็มีอิสลามก็มี
ภาพหยิบขนมดูใส่ถุงและมัดยาง
สวัสดีครับไม่ทราบมาจากไหนครับ
สวัสดีค่ะ พี่มาจากเบตงค่ะ
จากเบตง
ใช่ค่ะ
คือยังไงมาเที่ยวหรือว่ายังไงเอ่ย
กลับมาบ้านเกิดที่นราธิวาสค่ะ
จากร้านนี้ได้ยังไงเอ่ย
รู้จักเขามี พี่เขาแนะนำมาค่ะ
แล้วขนมอาเกาะล่ะครับ
ใช่อาเกาะค่ะ แล้วก็ปิยาน่า
อ๋อ
แล้วก็ขนมอะไรในหม้อแกง
โอ้รู้จักหมดเลย
ค่ะ หม้อแกงแล้วก็เนื้อข้าวเหนียวแดงอร่อยรสชาติอร่อยมากเลย
แสดงว่า
คือมาต้องมาที่นี่ ถ้ากลับมาที่ต้องมาซื้อของที่นี่ค่ะ
ครับนี่โทษนะครับมาจากไหนครับ
จากยะลาครับ
มาปกติมาเที่ยวหรือ
มาเที่ยวครับ
มาเที่ยวมากี่คนครับวันนี้
มากับครอบครัวครับ
โอ้มาครอบครัวเลยใช่ไหมครับตั้งรู้จักขนมอาเกาะ
ครับ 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 อะ อาก็รู้จักครับส่วนมากก็จะเป็นช่วงมอซอเดือนรอมฎอนเนี่ยจะวางขายเยอะมากครับ ช่วงนั้น
แต่ที่นี่เขาบอกว่า
อร่อยอร่อย
ที่นาราใช่ไหมครับที่นี่แล้วก็ที่ร้านแห่งนี้
ครับนั่นแหละ ครับ
ครับแล้วสำหรับร้านขนมพื้นบ้านที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยที่มีอาหารหลากหลายเนี่ยคือจริงๆแล้วเรารู้จักมาก่อนไหมฮะ
อืม รู้จักครับ
โอ้รู้จักมาก่อนนี่คือตั้งมาจากยะลาตั้งใจมาที่
ครับครับ
ร้านขนมพื้นบ้านนราธิวาสเลยใช่ไหม
ขนมพื้นบ้านครับครับตามตลอดเลย
โอ้โหเยี่ยม
<laughs> ตามเก็บทุกร้านเลยนะ
โอ้ยและเราก็รู้จักร้านของกะเมาะเรียบร้อยแล้วสำหรับร้านขนมพื้นบ้านนะครับและเดี๋ยวกะจะพาเราไปเดินเที่ยวชมนะครับในส่วนของตลาดน้ำยะกังกันต่อไปไปเลยครับกะ
ภาพพิธีกรและผู้หญิงเดินชมตลาดน้ำ
สุกหรือยังที่ขนมที่ทำตรงนี้ที่เขาไม่มีที่ไหนนะคะ
อ๋อมันเป็นยังไงนะครับ
มันเป็นแบบนี้เดี๋ยว
มันเป็นอันนั้นนะคะมะพร้าวกับแป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็มากำกับไม้แล้วก็มาย่างแล้วก็จะราดกะทิแล้วก็ราดน้ำตาลอีกครั้งหนึ่ง
ชื่อขนมอะไรนะครับ
มาดูกาตงค่ะ แปลว่าผึ้งเกาะรัง
ภาพตักน้ำแป้งมันลงกระทะ ตักแผ่นแป้งออกจากกระทะ ตักไส้ขนมที่ผสมมะละกอลงแผ่นแป้ง ขนมบาตาบูโระในกล่อง ป้ายร้านบาตาบูโระ
มาอีกถึงหนึ่งร้านที่กะแนะนำมานะครับอย่าให้เสียเวลากันเลยทีเดียวนะครับเรามาที่ร้านบาตาบูโระนั่นเองนะครับบาตาบูโระนี่แปลว่าอะไรนะครับ
หมอนเก่า
แปลว่าหมอนเก่า ฉะนั้นแล้วเรามากินหมอนเก่ากันพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ภาพผู้หญิงราดน้ำกะทิบนขนมบาตาบูโระ พิธีกรตักและชิมขนมบาตาบูโระ
อย่างแรกเลยคือความมันของมะพร้าวนะครับแล้วมันไปผสมผสานกับความนุ่มของแป้งรวมไปถึงมะละกอข้างในทำให้สัมผัสถึงความอร่อยล้ำลึกจริงๆนะครับนี่คือบาตาบูโระหรือหมอนเก่านั่นเองนะครับ
อัสลามมูอาลัยกุม
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กันที่มัสยิดใจกลางเมืองนราธิวาสค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกหอนาฬิกาถนนพิชิตบำรุงนะคะ
ภาพผู้คนขับขี่รถบนท้องถนน รถวิ่งไปมาบริเวณสี่แยกหอนาฬิกา
ซึ่งสถานที่แห่งนี้ค่ะจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจไว้มากมายเลยค่ะเอาเป็นว่าช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอิหม่ามประจำมัสยิดกันค่ะ
ภาพรถวิ่งบริเวณหอนาฬิกาที่อยู่ใกล้กับมัสยิด เปลี่ยนภาพมัสยิดกลางประจำจังหวัดนราธิวาสหรือมัสยิดยุมอียะ
สวัสดีครับท่านครับ อยากให้ท่านเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของมัสยิดแห่งนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมในนามตัวแทนของคณะกรรมการ อิสลามประจำมัสยิดยุมอียะห์นะครับความเป็นมาของมัสยิดนี้นะครับแต่เดิมทีนะครับพระยาภูผาภักดีศรีสุวรรณ ประเทศวิเศษวังษาหรือชื่อเดิมตึงกู เงาะซัมสุดินนะครับซึ่งเป็นบุตรของพี่ชายเจ้าเมืองระแงะเก่าได้ย้ายที่ตั้งเมืองมาอยู่ที่บางนารานาราธิวาสนะครับซึ่งได้สร้างวางที่สำนักใหม่ ขึ้นที่ถนนสถิตรายาต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จ มณฑลภาคใต้นะครับจึงได้พระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเมืองบางนาราเป็นเมืองนาราธิวาส ตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายน 2458 นะครับพระยาภูผาภักดีจึงนับว่าเป็นเจ้าเมืองนาราธิวาสคนแรกนะครับท่านมี ส่วนพัฒนาเมืองนาราธิวาสและได้บริจาคเงินสมทบเพื่อพัฒนากิจการโรงเรียนประจำมัสยิดอยู่ตลอดรวมทั้งบริจาคที่ดินเพื่อสร้างมัสยิดยุมอียะห์หรือมัสยิดรายอแห่งนี้นะครับ ซึ่งต่อมานะครับมัสยิดแห่งนี้เป็นมัสยิดประจำจังหวัดแห่งแรกนะครับตอนนั้นนะ
อยากให้ท่านย้อนอดีตจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้อาชีพหลักของพี่น้องเราในนราธิวาสก็คือการประมงนะครับกับประมง แต่ในอดีตจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องศาสนานะครับไม่ค่อยจะศึกษาเท่าไหร่นะครับ จนถึงบัดนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเรามีการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางคืนเราจะมีอุสตาดมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติศาสนกิจและก็การอ่านกุรอานที่ถูกต้องและก็ความเป็นอยู่ในสังคมตามอย่างไรแล้วก็เราจะต้องปฏิบัติตัวเพื่อทำกิจกรรมใดๆให้เกิดประโยชน์แก่สังคมต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วสถาปัตยกรรมที่มีความแตกต่างครับสถาปัตยกรรมที่มัสยิดอะครับอยากให้ท่านอิหม่ามเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ท่านเข้ามาครั้งแรกนะครับ อาจจะเป็นโดมนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับเป็นเอกลักษณ์ของมัสยิดแห่งนี้นะครับซึ่งที่อื่นไม่มีแบบนี้นะครับ
โดยลักษณะเหมือนที่ท่านบอกว่ามีโดมที่เป็นจุดเด่นของเราอะครับเราต้องการสื่ออะไรให้คนภายนอกเขาได้รู้จักมัสยิดของเราอะครับ
พระยาภูผาภักดีเนี่ยพระยาที่เจ้าเมืองนราธิวาสท่านแรกนะครับคือสืบเชื้อสายจากประเทศมาเลเซียนะครับมีการสืบทอดเอาทางวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีก็มากลมกลืนกันนะครับ
นอกจากเป็นมัสยิดแล้วนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ยังเป็นรู้สึกว่าเห็นมีข้างนอก
ครับ
ทำเป็นอะไรด้วยครับ
ตรงนี้แต่เดิมเนี่ยเราจะมีอาคารตาดิกาอยู่ด้านนอกนะครับทาง โรงเรียนก็เป็นชั้นประถมศึกษานะครับสอนตั้งแต่เด็กเล็กๆนะครับจนถึงป.6 ภาษาไทยนะในอนาคตข้างหน้านี่เราจะรื้อให้หมดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ต่อเติมมัสยิดด้านข้างออกไปแล้วก็สร้างตาดิกาอีก2ชั้นนะครับเพื่อรองรับบุตรหลานของเราที่มาเรียนที่นี่นะครับและอนาคตอีกอย่างหนึ่งเราจะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อที่จะให้ ท่านที่เดินเข้ามาในจังหวัดนราธิวาสจะได้ ทราบเรื่องราวประวัติความเป็นมา ของมัสยิดยุมะยะห์แห่งนี้นะครับ
คือด้วยการที่เราอยู่กันในสังคมเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมสังคมที่หลากหลายอะครับคือในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเนี่ยที่เป็นหลักคำสอนในการทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกอะครับ
ในการที่เราอยู่แบบพหุวัฒนธรรมนะครับเราได้สอนตามหลักการของศาสนาอิสลามความเป็นอยู่แล้วก็การที่ เราจะต้องปฏิบัติศาสนกิจเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามแต่นะฮะเราก็อยู่เป็นพี่น้องกันนะครับ
แล้วกิจกรรมที่เราทำร่วมกันในสังคมของเราอะครับในจังหวัดนราธิวาสก็คือจริงๆแล้วเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมอะครับแล้วในส่วนของทางมัสยิดเองมีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกับ ชาวไทยพุทธหรือว่าชาวจีนบ้างอะครับ
สำหรับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเรามีกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับ เดินวิ่งแล้วก็ไปมัสยิดไม่ว่าจะเป็นชาวไทยพุทธ จีน คริสต์นะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับเราไม่ได้กีดกันว่าท่านเป็นศาสนาอื่นมาร่วมไม่ได้คือเราเปิดกว้างเพื่อที่จะ เชื่อมสัมพันธไมตรีทุกๆศาสนานะครับให้เข้าใจว่า อิสลามจริงๆนั้นอิสลามนั้น ก็ไม่ได้รังแกใครนะครับเราก็อยู่ เป็นพี่น้องกันนะครับครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักนะครับสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสนะครับต้อง รวมไปถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของมัสยิดแห่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอิหม่ามมากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรากันครับ
ภาพมุมสูงเห็นเรือกำลังแล่น เปลี่ยนภาพ ภาพมุมสูงเห็นหาดนราทัศน์
สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าเสียดายมากๆเลยนะคะที่เราไม่มีโอกาสได้ไปชิมขนมสูตรโบราณกับพิธีกรภาคสนามแต่ไม่เป็นไรนะคะอย่างน้อยเราก็ได้รู้จักในเรื่องของการแบ่งปันและการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันหากท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่แวะเวียนมาในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสของเรานะคะก็อย่าลืมที่จะแวะมาชิมขนมอาเกาะของเราได้เลยนะคะ และวันนี้รายการอัสลามมูอาลัยกุมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมสถานที่ไหนบ้างนั้นอย่าลืมที่จะติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ภาพร้านค้าและผู้คนที่ถนนคนเดินยามค่ำคืน เปลี่ยนภาพ อาหาร4อย่าง ไข่เจียว ปลาทอด เนื้อปิ้ง เค้ก ผู้คนมากมายเดินไปมา ตัวอย่างตอนต่อไป
การส่งเสริมประเพณีว่าวนิบงของจังหวัดยะลา เป็นการเปิดพื้นที่เรื่องของการอนุรักษ์สืบสานเป็นการรวมตัวของทุกเชื้อชาติศาสนา
พวกเรารวมตัวกันเพื่อได้ถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกๆหลานๆเรียนรู้ในการทำว่าวต่อไป
สนับสนุนโดย กสทช.และกทปส.ผลิตโดย บริษัท 641 คอร์ปอเรชั่น จำกัด PPTV HD ช่อง 36